อ้าวมาดูขนาดเทพีเสรีภาพกันครับ นี่เราอยู่หน้าเทพีเสรีภาพเลยครับ อ้าวปิว กำลังถ่ายรูปอยู่เหรอ <laughs> ดูเทพีเสรีภาพกันครับ อ่าแล้วก็เราก็มาย้อนดู ฝั่งแมนฮัตตันนิวยอร์กครับที่เรา ไปมาเมื่อกี้นะครับเรานั่งเรือมา ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตึก Empire State นะครับเพื่อไปดูมหานคร นิวยอร์ก นะครับตัวนี้เราอยู่ในเป็นเกาะนะครับ เกาะสถานที่ตั้งของมหานคร เอ่อที่ตั้งของเทพีเสรีภาพนะครับ
เกาะลิเบอร์ตี้
ตอนนี้เกาะลิเบอร์ตี้นะครับเขาบอกเกาะลิเบอร์ตี้ อ่า โอเคครับ
พี่หนุ่มไปยืนตรงนั้นนะ
อ่า